รูปสำคัญของชาติไทยนะครับ ประกอบด้วย
ช้างไทยเทิดไทยองค์ราชา และสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีว่าเป็นเมืองศูนย์กลางของช้างไทย ดังนั้นนะครับในวันที่ 13 มีนาคมของทุกปี แขกผู้มีเกียรติสื่อมวลชน ตลอดจนนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกท่านแล้วยังมีแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติโบราณสถานไทยตลอดกว่า 50 ปีที่ผ่านมาในปี 2500 ไทยภายใต้ชื่องานวันช้างไทยเทิดไทยองค์ราชาและสมเด็จช้างประจำปีระดับชาติที่ยิ่งใหญ่ที่สามารถนำชื่อเสียงมา
หันมาสนใจ รักช้างหวงแหนช้าง ตลอดจนให้ความสำคัญต่อความช่วยเหลือและ
นะคะชาวไทยชาวสุรินทร์มีความปลาบปลื้มแล้วก็
เรียนเชิญทุกท่านยืนขึ้นนะครับ
สมเด็จเจ้าฟ้าจักรี ประจำปี 2558
ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ
ที่คุณล้นเกล้าล้นกระหม่อมหาที่สุดมิได้
ท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดนะครับ การทหารจังหวัดทหารบกสุรินทร์นะครับ พร้อมด้วยท่าน
อนุสาวรีย์พระยาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะคะวันช้างไทยเทิดไทยองค์ราชาและสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรีประจำปี
วงดุริยางค์จากโรงเรียนสุรวิทยาคารนะครับ
ค่ะผู้ถือป้ายนะคะเป็นนักศึกษาแสนสวยจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์นะคะถือป้ายที่ประดับตกแต่งด้วยไฟสวยงามมากๆพร้อมกันนั้นนะคะขบวนช้าง กับ
ธงนะครับ
ค่ะอย่างที่เราได้ทราบนะคะถ้าหากว่าได้ศึกษาเรื่องราวประวัติศาสตร์ของสมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ค่ะโปรดให้ทำรูปช้างเผือก ลงไว้อยู่กลางวงจักรสีขาวติดไว้กลางธงสี่เหลี่ยมพื้นสีแดงนะคะเมื่อพุทธศักราช 2398 นะคะโปรดให้ยกรูปกงจักรนะคะออกเสียเหลือแต่รูปช้างเผือกบนพื้น
หลวงพ่อพระชีและพระพุทธสุรินทรมงคลนะครับ ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำจังหวัดสุรินทร์ของเรานะครับ
ในส่วนของ